สวัสดีครับเรียนทุกคน วันนี้ภาษาอังกฤษกับครูบิ๊กเราจะไปเรียนกันในเรื่องของกีฬา แต่วันนี้พิเศษอย่างหนึ่ง เราจะมีคำกริยา3คำที่จะเอาไปรวมกับเรื่องนั้นด้วย เราไปดูคำแรกกันเลย คำที่หนึ่งคำว่าดู คำว่าดูแปลเป็นภาษาไทย แปลว่าทำ เพราะฉะนั้นเราจะใช้กับกีฬาที่เล่นเพื่อพักผ่อน สามารถเล่นได้เพียงลำพัง ไม่ต้องเล่นเป็นทีม ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ หรือเป็นกีฬาที่เหมือนศิลปะการต่อสู้ เช่น I do yoga every day แปลเป็นภาษาไทยก็คือฉันเนี่ยเล่นโยคะทุกวัน นักเรียนเห็นไหมครับ โยคะ เป็นกีฬาที่เล่นเพื่อพักผ่อน สามารถเล่นได้เพียงลำพัง ไม่ต้องเล่นเป็นทีม เพราะฉะนั้นคำว่าโยคะเราก็เลยใช้คำว่า do ต่อไปคำที่สองคำว่า play คำว่า play แปลเป็นภาษาไทยก็คือแปลว่าเล่น เพราะฉะนั้นคำว่า play เนี่ยจะใช้กับกีฬาที่เล่นเป็นทีม มีกฎกติกา หรือเป็นเกม กีฬาที่ใช้ลูกบอลหรืออุปกรณ์ต่างๆ เช่น The students play football after school. นักเรียนเนี่ยเล่นฟุตบอลหลังจากโรงเรียนเลิก นักเรียนเห็นไหมครับ ฟุตบอลเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีม มีกฎกติกา มีอุปกรณ์ในการเล่นก็คือลูกบอลนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้คำว่า play football ต่อไปคำสุดท้ายคำว่า go คำว่า go แปลเป็นภาษาไทยก็คือ ไป เพราะฉะนั้นกีฬาหรือกิจกรรมที่ใช้คำว่า go เนี่ย เราจะต้องไปที่ไหนสักแห่งเพื่อเล่นกีฬานี้ หรือถ้าจำง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคือกิจกรรมหรือกีฬาที่ลงท้ายด้วย ing เช่น We usually go fishing on holidays. พวกเราเนี่ยมักจะไปตกปลาในวันหยุด นักเรียนเห็นไหมครับ fishing นะตกปลา เราไม่สามารถตื่นนอนมาปุ๊บตกปลาได้เลย เราต้องไปที่ไหนสักแห่ง เพื่อที่จะตกปลา เอ้า ไปทะเลก็ดีใช่ไหม ไปคลองก็ดี เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้คำว่า go fishing นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูคำศัพท์ที่ใช้คำว่า do คำว่า play และก็คำว่า go จะมีกี่คำ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Do boxing. Do boxing. I do boxing in every evening.
Do ballet. Do ballet. They do ballet very well.
Play volleyball. Play volleyball. They play volleyball with me.
Play games. Play games. I want to play games.
Go climbing. Go climbing. I often go climbing.
Go diving. Go diving. They want to go diving.